สวัสดีครับ เจอกันครับผมเป็น อี พี แรกของเรานะครับ ชื่อช่องว่าปลาเก่งป่าพองครับผมอ่าวันนี้จะพามาดูปลาที่ผมพยายามพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาครับ เพราะว่าผมก็ ที่บ้านของเราก็ได้เลี้ยงปลามาประมาณสองปีกว่าแล้วครับได้พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาครับ พวกออกสนามของเราก็มี เป็นพวกอันนี้ครับเป็นมาเลเลือดร้อยแล้วก็ลูกผสมครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างปลากันครับโอเคครับ อ่าไปกันต่อเลยครับนี่ครับเป็นชุดใหม่นะครับ ที่ผมพยายามพัฒนาขึ้นมาครับผมเป็นพ่อแม่พันธุ์ชุดมาเลไส้ดำครับผมดูดูนะตัวครับดำปึ๊ดครับแต่ละตัวครับผมเนี่ยครับ ผมก็จะได้คัดขึ้นมาไว้นี่แหละครับ เพื่อจะไว้ที่ว่า พัฒนาสายพันธุ์ต่อไปอีกครับเนี่ยชุดนี้ครับผมผมก็เทียบไว้อย่างนี้แหละครับเป็นชุดนี้เป็นปลากัดหม้อครับผมหม้อมาเลครับมาเลเลือดร้อยเลยครับเนี่ย อ่าโทษทีนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่าย ตรงถ่ายตัวใกล้ๆครับพอดีช่วงนี้ YouTube YouTube กดแรงครับผม นี่ครับดูชมดูซี่ครับผมเขียวปึ๊ดครับผมเนี่ยครับผมก็คัดไว้นี่แหละครับ ประมาณสัก สิบ กว่าชุดครับเนี่ยอันนี้ว่าเทียบตัวผู้กับตัวเมียไว้เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะใส่สลายใส่อะไรไว้ให้น้องดูเป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละครับนี่ครับสวยๆเลยครับ โอ้ยจะเทียบไว้อย่างนี้แหละครับ ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆครับ ให้น้องมันพร้อมนะครับผม นี่ครับอ่าใครที่สนใจในเรื่องปลาสายที่ว่าเข้าสนามพวกมาเลพวกปลาลูกเชื้ออย่างนี้ครับมีครับผม แต่ช่วงนี้ผมก็ยังพัฒนาสายพันธุ์อยู่ครับเพราะว่าที่บ้าน โตโตไม่ทันครับช่วงนี้ผมก็เลยพยายามต้องทำเยอะๆครับเพราะว่าปีที่แล้วทำไม่น้อยครับไม่พอแบ่งปันครับช่วงนี้ เด็กๆก็มาทุกวันครับไม่ว่าจะแบ่งปันในทางออนไลน์หรือ เนี่ยครับในทางช่องทางของออนไลน์เนี่ยครับ บางทีผมก็แบ่งปันในทางเพจนะครับ ชื่อเพจชื่อว่า อันนี้ครับจ่าสีขายปลากัดออนจ่าสีครับจ่าสีปลากัดนะครับ ชื่อเพจครับผมโอเคครับ เนี่ยครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูโซนที่ว่าเป็น ปลาลูกเชื้อครับผมพอดีก็ได้ปล่อย ไว้ในบ้านครับอีกโซนหนึ่งครับเดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างคร่าวๆครับพอดีผมเพิ่งเปิดให้น้องเอาพองหน่อยนะครับนี่ครับเป็นปลามาเลยเลือดร้อยแล้วครับเขียวปึ๊ดครับดูตัวผู้ครับ ผมก็ไม่กล้าถ่ายใกล้ๆครับพอดีอ่านี่ครับสวยๆเลยครับนี่สวยๆเลยครับเขียวปึ๊ดครับดู แต่ละตัวครับชุดนี้เป็นชุดที่ผมพยายามพัฒนาขึ้นมาครับ พ่อแม่พันธุ์นี่คัดมาอย่างดีครับสำหรับแต่ละข้อครับผม ตัวนี้เป็นมาเลสายดำครับดำปึ๊ดครับผมดูครับ อันนี้น้องก็อายุได้หกเจ็ดเดือนครับผมเข้าเจ็ดเดือน วันที่สิบเจ็ดพรุ่งนี้ครับครบเจ็ดเดือนพอดีครับ อ่าโอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนที่ว่าเป็นปลาลูกเชื้อครับผม ปลากัดหม้อเราก็เตรียมไว้เพาะไว้ในบ้านครับผมสำหรับไอ้พวกสวยงามเราก็มีนะครับชูนู้นครับ สำหรับช่วยสวยงามจะแบ่งปันในช่องทางของคุณนายปลากัดนะครับโอเคครับใครที่สนใจในเรื่องพวกสวยงามก็สามารถเข้าไป แอดเข้าไปดูได้นะครับที่ว่าช่องของคุณนายปลากัดปลาสวยงามครับก็จะมีปลามาแบ่งปันพวกปลา แบ็กสมุไรพวกงานปลาสีทองพวกงานปลาสีเดียวสีชมพูครับผมปลาลุด พวก copper เงาเงาครับ super red ไม่ว่าจะเป็นงานตัวเมียพวกดีโมกาเล็กซี่ดีโม copper ครับผม นี่ครับดีโมกาเล็กซี่ดีโม copper พวกนี้เราก็มีครับ นี่ครับ yellow samurai ครับผม แล้วก็ red samurai ครับผมสวยๆครับ pattern ที่สวยแต่ละตัวครับแล้วก็เป็นงานพวกดีโมกาเล็กซี่ base สีเหลืองๆส้มๆสีชมพู พวกงานปลาสีเดียวก็มีครับพวกงาน copper ครับผม copper ธรรมดา copper นี่ครับมีหลากหลายสายสีสีสันให้เลือกชมครับผมจะมีแบ่งปันในช่องทางของคุณนายปลากัดนะครับใครที่สนใจในเรื่องปลากัดปลาสวยงามก็ ฝากกดติดตามในช่องทางนี้ไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดู สายเข้าสนามที่ว่าไปปลาลูกเสือที่ผมได้ ทำให้อีกโซนหนึ่งครับโอเคครับ อ่ะไปกันต่อเลยครับที่เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่ว่าอยู่ในกระป๋องนี้เป็นลูกค้า มาวันก่อนเลยครับไปจองไว้แล้วให้หมักน้ำยาไว้ให้ครับเดี๋ยวเข้ามาเอาครับ นี่ครับผมแต่นี้เป็นปลากัดมาเลเลือดร้อยครับผม โอเคครับส่วนข้างบนนั้นก็เป็นมาเลเหมือนกันนะครับผมเพิ่งคัดขึ้นมานี่ครับเพิ่งจะหมักน้ำยาไว้ครับเนี่ย นี่ครับผมจุดนี้แหละครับ เราก็จะสลับกันไว้ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียครับพอดีผมเทียบไงครับชุดนี้ กะว่าจะเอาไว้ทำสายต่อครับชุดนี้เพราะว่าช่วงนี้ปีที่แล้วทำไว้น้อยครับแบ่งปันไม่พอครับปีนี้ก็เลยกะว่าจะทำเยอะๆสักหน่อยครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูโซนข้างในบ้านกันดีกว่าครับเนี่ยเข้าไปในบ้านตรงนี้แล้วครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับ อ่าไปกันต่อเลยครับนี่แหละครับเป็นผลงานที่ว่าทางบ้านเราได้ทับไว้ครับเนี่ยได้เทียบไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเทียบยาวไปนู่นเลยครับนู่นครับแล้วก็จะเตรียมสถานที่ไปเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่งนะครับใครที่สนใจในเรื่องปลากัดที่ว่าจะ เลี้ยงปลากัดปลาสงามก็ฝากกดติดตามมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอลงมาให้ดูครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเทียบวิธีการทับยังไงครับผมพอดีทางบ้านเราก็ได้พัฒนาได้เลี้ยงมาเป็นเวลาสองปีกว่าแล้วครับ นี่ครับอันนี้เป็นลูกปลากัดหม้อครับหม้อเลือดร้อยเลยครับเดี๋ยวผมก็ได้เทียบไว้อย่างนี้ครับใส่กล่องโฟมบางทีผมก็ใส่กระมังไว้ครับเนี่ยแล้วตัวเมียผมก็ไว้ข้างในอย่างนี้แหละครับตัวผู้ก็เริ่มก่อวอดกันแล้วครับชุดนี้จะเป็นงานหม้อมาเลมาเลไส้ดำอยู่สี่ข้อครับผมสำหรับโซนฝั่งนี้นะครับนี่ครับจะพามาดูคร่าวๆนอนครับในชุดตัวเมียก็อยู่นี้แล้วครับผมกะว่าจะปล่อยเย็นนี้แล้วครับ ฝากกดติดตามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมี อี พี ต่อไปจะลงให้ดูครับว่าจะได้ไข่หรือเปล่าครับชุดนี้ น้องก็ได้เริ่มไล่ก้อวอดกันแล้วครับ นี่ครับผมก่อวอดเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ยส่วนตัวเมียก็อยู่นี่ครับ วอดนี่ดูแต่ละตัวครับก่อวอดเน้นๆครับไข่ ก่อวอดเน้นๆครับแต่ละตัวนี่ครับดูตัวเมียกันบ้างครับ นี่ครับ สำหรับสามคอกนี้นะครับเนี่ยไอ้สีเขียวตรงนี้จากนี้ไปจะเป็นมหาชัยครับผมนี่มหาชัยสามคอกนี่ครับอันนี้เป็นโซนที่ว่าผม ไว้เอาไว้ทำเองนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นมหาชัยครับผม ผมก็ได้ลงวิดีโอไว้เบื้องต้นแล้วครับตามช่องทางของ จ่าสีเบต้าครับผมขายปลากัดออนไลน์หรือช่องทางอีกช่องทางก็คือจ่าสี ปลากัดครับผมอ่าโอเคครับนี่ครับกำลังเนี่ยเป็นมหาชัยครับผมอยู่นี่เป็นมหาชัย อันนี้เป็นโซนของแม่ครับผมแม่เขาก็อยากจะทำเหมือนกันครับพอดี แม่เขาอยากจะลองเลี้ยงบ้างครับวันนี้ผมก็ได้สอนวิธีให้แม่วิธีเทียบวิธีทำน้ำลายแดงน้ำเขียวให้แม่หมดแล้วครับตอนนี้แม่ก็เริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วครับตัวนี้แม่เขากลัวกระโดดออกครับพอดีมหาชัยน้องจะชอบกระโดดครับเขาก็เลยเอามาปิดไว้ครับอันนี้ของแม่ครับผม แม่เขาต้องการได้มหาชัยสองข้อครับผมเลยเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ให้แล้วครับแล้วก็มาเลครับผม อันนี้เป็นมาเลของของแม่ครับมาเล มาเลสายดำครับผมสองคอกแล้วก็เป็นป่าอีสานครับผมแม่เขาจะได้ป่าอีสานผสมลูกเชื้อครับผมผมก็จัดให้แม่อีกสองคอกนี่ครับ โอเคครับเพราะว่าของผมตอนนี้ผมได้เตรียมเต็มเต็มคาราเบลแล้วครับสำหรับของผมเองนะครับเนี่ยชุดข้างล่างนี่ของผมหมดเลยนะครับเนี่ย มีอยู่หกคอกครับผมชุดนี้ นี่ครับผมหกคอกชุดนี้ฝั่งนี้เป็นมหาชัยครับผมมหาชัยสามคอกแล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็น มาเลสองคอกแล้วก็ป่าอีสานคอกนึงครับ ชุดนี้อายุได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับจะจะได้สองอาทิตย์แล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูคร่าวๆกันครับว่าจะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟหน่อยนะครับ นี่ครับพามาดูครับผมนี่ นี่ครับเป็นงานปลากัดป่าอีสานครับกอวอดนะครับเนี่ย ครับ ปลากัดป่าลูกเชื้อครับผมแม่เขาต้องการนี่ครับตัวผู้จะเป็นปลากัดป่าอีสานครับปลากัดป่าอีสานลูกเชื้อน้อยหนึ่งครับแต่ตัวเมียก็เป็นลูกเชื้อเหมือนกันแต่คนละข้อกันครับ ตัวเมียจะเป็นเชื้อใต้ครับผมเป็นปลากัดเชื้อใต้สามสายเลือดครับผม ทำมานานแล้วครับระหว่างป่าอีสานแล้วก็ป่าใต้แล้วก็มาเลครับทีนี้ผมได้ลอกสีออกมาแล้วครับจนใกล้เป็นลูกทุ่งแล้วครับผมพยายามพัฒนาขึ้นมามามาดูปลาที่ว่าอายุได้สองอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์นะครับอาทิตย์กว่าๆครับโทษทีนะครับ ขออนุญาตเอาแบตส่องน้อยนึงครับพอดี มองไม่ค่อยเห็นหรอกครับอาหารให้ไรให้นู้นเป็นลายแดงครับดูข้างล่างข้างล่างครับมีลายแดงว่ายอยู่ครับ สังเกตดูดีๆนะครับคุณผู้ชม นี่ครับก็เห็นลูกปลาเลยครับในมุมนี้ครับทุนี้เดียวครับเนี่ย โทษทีนะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยเบอร์ครับผมถ่ายทำคนเดียวครับอาจจะไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวตรงนี้มันมืดไปหน่อยครับเดี๋ยวผมพาไปดูของคอกฝั่งโน้นกันดีกว่าข้างนอกกันดีกว่าครับตรงโน้นนะครับ มีมาให้ดูเยอะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เราก็ทำไว้เป็น เดี๋ยวผมพาไปดูลูกปลาอายุประมาณสองอาทิตย์กันก่อนครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูลูกปลาอายุหนึ่งเดือนครับผม อ่าโอเคโทษทีนะครับกล้องแผนกล้องไวไปหน่อยครับ นี่ครับคอกนี้น่าจะเห็นครับ นี่ครับผมก็จะเลี้ยงทำให้เป็นธรรมชาติอย่างนี้ครับที่ว่าต้องใส่ ฟางใส่น้ำหมักใบหูกวางไว้อย่างนี้ครับอาจจะหมดตัวปลาเนี่ยครับจุดเล็กๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่าน้องยังเล็กมากครับจุดนี้ ปลากัด ป่าพวกปลาหม้อปลาปลาปลากัดป่าเนี่ยจะโตช้ามากครับ โอเคครับใครที่สนใจในเรื่องปลากัดปลาสวยงามก็ฝากกดติดตามมาเลยนะครับ อาจจะมองไม่เห็นปลานะครับโทษที เดี๋ยวผมพาไปดูโซนข้างนอกแล้วครับโซนนั้นอาจจะมองเห็นตัวแล้วครับโซนนั้นอายุได้เกือบเดือนแล้วครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งดีกว่าครับ โอเคครับ ไข่เน้นๆครับตัวนี้ดูดูแต่ละวอดครับผมจะได้เอาผักกระเฉดผักกระชูดมาใส่อย่างนี้ครับทำให้เป็นธรรมชาติครับผม เนี่ยครับใส่ไปทุกบ่อแล้วครับ ทำยังไงให้เป็นธรรมชาติแค่นั้นแหละครับน้องก็จะก่อวอดอะไรเองครับ อ่าโอเค โอเคครับเดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกันครับ อ่าไปกันต่อเลยครับพอดีอาจจะย้อนแสงเยอะน้อยนึงครับดูครับ อันนี้เป็นสามสามกะละมังนี้เป็นสามคอกเลยครับพอดีผมทำไว้สามอย่างครับผม อันนี้เป็นมาเลครับเป็นหม้อเลยครับหม้อเลือดร้อยอันนี้อายุได้เกือบเดือนแล้วครับ นี่ครับน้องก็จะเห็นมองเห็นเป็นตัวแล้วครับถ้าเกือบเดือน ก็ตัวประมาณเท่าลูกออสนี่แหละครับ ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเอ้ย นี่ครับอยู่ข้างล่างโซนนู้นนะครับ ตัวน้อยเดียวครับตัวไม่น้อยแล้วครับตัวประมาณเท่าลูกออสนี่ครับนี่เจอแล้วครับเนี่ย นั่นแหละครับ ก็นี่ครับฝั่งนี้ก็มีครับเนี่ยครับ อันนี้อายุหนึ่งเดือนครับชุดนี้เป็นปลาคอกนี้เป็นปลากัดหม้อครับผมหม้อเลือดร้อยแล้วคอกนี้เป็นปลากัดลูกเชื้อครับผม เชื้อใต้ครับผมอันนี้ใต้กับมาเลครับ ผมก็ทำไปเรื่อยครับเนี่ยผมก็จะใส่ห้อยไปบ้างครับมีห้อยให้ น้องจะได้เก็บกลิ่นขี้ปลาทำให้เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับดูครับ อันนี้ก็คอกอันนี้เกิดวันเดียววันพร้อมกันเลยครับเนี่ย เกิดวันที่ยี่สิบครับผมยี่สิบ เดือนที่แล้วนี่แหละครับผม ได้ทับเอ้า มีอะไรนี่ลอยตัวยาวๆอยู่เนี่ย เอ้าปลากระทงมาจากไหนเนี่ย หึ นี่แหละครับน้ำธรรมชาติบ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นน้ำบ่อที่ว่าดูดน้ำมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเนี่ย ดูครับมีประยันปลากระทงหัวแหลมแป๊ดเลย ไม่ใช่ล่อลูกป่าผมไปหลายตัวแล้วมั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูครับไม่ ใครมีความรู้ก็บอกบ้างนะครับในว่าปลาพวกนี้ น้อง ล่าเนื้อหรือเปล่าครับบางทีผมปล่อยปลากัดไว้ข้างในนี่ครับเป็นปลาที่ว่าปลาหัวแหลมๆนี่ครับ บ้านเราก็ใช้น้ำเป็นน้ำบ่อครับเพื่อผ่านมาเลยครับดูดมาใส่บ่อเลยครับไม่ได้ มีคอลีนคออะไรนะครับดู มียันปลานี่ขอดูอนุญาตดูลูกปลาก่อนไม่ใช่สวยลูกปลาผมไปหมดแล้วเหรอ อ๋อปลากระทงไม่เป็นไรครับลูกเด็กๆยังอยู่ครับอยู่อยู่ด้วยกันได้ครับ โอเคครับนี่อ๋อยังอยู่ปกติครับอยู่ด้วยกันได้ปกติครับอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยครับเนี่ย ข้างกระมังนู้นนะครับในโซนนู้นครับเป็นลูกปลา อ่านี่ครับอันนี้เป็นปลากัดป่าอีสานครับเนี่ยอีสานเลยครับผม โอ้วิ่งกันเนี้ยวเน่าเนี้ยวเน่าเลยครับดู ที่น้ำน้องแนงน้องแนงกันลูกปลาทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมมาดู นี่ครับเป็นธรรมชาติผมก็ทำให้เป็นธรรมชาติที่สวยอย่างนี้นะครับ มีห้อยมีอะไรอยู่อย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติน้องเขาก็อยู่ได้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ โอเคครับอาจจะมองกล้องอาจจะไม่ค่อย cover นะครับโทษทีแต่ผมขออนุญาตแตะส่องนิดนึงนั่นนะครับอันนี้อายุวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ครับครบหนึ่งเดือนครับ ชุดนี้ครับเกิดพร้อมกันเลยเนี่ยผมก็ใส่หอยไปทุกข้อแล้วครับ ให้น้องได้กินขี้ปลาจะได้น้ำจะได้ไม่เน่าไวครับ อ่าโอเคครับ ใครที่สนใจก็ฝากกดติดตามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ชุดอายุสี่เดือนครับผม ไปไหนนี่ฮะ แมวครับที่บ้าน น้องการกล้วย โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกโซนหนึ่งครับอันนี้จะเป็นโซนที่ว่าที่ผมเลี้ยงใส่โอ่งหรือใส่ตุ่มไว้ครับ นี่ตาม น้องการกล้วยไปเลยครับน้องกำลังพาทัวร์ครับผม พาเที่ยวฟาร์ม อันนี้เป็นโซนน้ำลายแดงครับผมนี่น้ำเขียวลายแดงครับ น้องการกล้วยพาทัว เลี้ยวไปถูกทางนะครับเนี่ยพาทัวเดี๋ยวพาไปดูลูกปลาอายุ สี่เดือนครับผมอันนี้เป็นโซนที่ว่าทำน้ำเขียวลายแดงครับผม ใครที่สนใจวิธีการทำน้ำเขียวลายแดงก็ฝากกดติดตามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอลงให้ดูครับ นี่ครับน้องนี่หางดอกแดกดอกแดกเจอผีเสื้อครับผม นี่นักล่าครับนักล่าชอบเล่นครับ เป็นแมวขี้เล่นครับเนี่ย ครับน้องมองขึ้นไปข้างบนนู้นเหรอครับ นู้นเหรอครับ เห็นผีเสื้ออยู่บนนั้นครับ นั่นแหละครับผีเสื้อตัวนั้นแหละครับ ไม่ได้กัดไม่อะไรชอบเล่นเฉยๆครับชอบย่อครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวพาไปดูปลากันดีกว่าครับ นี่ครับเป็นโซนลายแดงน้ำเขียวที่ผมได้ทำไปครับใส่กระป๋องแล้วก็ใส่กระมังอย่างนี้ครับ ใครที่สนใจก็ฝากกดติดตามมาเลยนะครับเดี๋ยวมี ความรู้มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันครับผม อ่านี่ครับ โอเคครับจะไปแล้วครับไปแล้วเจอผีเสื้อแล้ว เดี๋ยวแตงโม การกล้วยลบหน่อยดิเดี๋ยวลุงคลอดดูปลาก่อนนี่ครับเป็นลูกปลาอายุสี่เดือนครับผมสี่เดือนกว่าๆนะครับชุดนี้ เป็นปลากัดหม้อครับผมหม้อเลือดลอยโทษทีโอ้โหโทษทีนะครับกล้องย้อนแสงเยอะมากต้องถ่ายกลางวันครับ โอ้ผมจะขอกินน้ำหน่อยให้น้องมาก่อน มาแล้วครับนี่ครับ นี่เป็นตัวเล็กครับผม กล้องอาจจะไม่ค่อย cover ครับเพราะว่าดีเป็นใต้กลางวันครับย้อนแสงเยอะนี่ครับน้องก็อยู่แถวนี้แหละครับ อันนี้เป็นปลากัดหม้ออายุสี่เดือนครับผม น้องก็ว่ายมาอยู่บนสาลายผมก็จะใส่สาลายใส่อะไรไว้อย่างนี้นะให้เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ นี่ครับน้องก็จะอยู่โทนนี้นะครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูอีกโซนหนึ่งครับนี่คอกหนึ่งผมก็จะเลี้ยงใส่ตุ้มไว้อย่างนี้ครับอันนี้ก็อยู่ข้างในโน้นแหละครับมีคอกหนึ่งอันนี้เป็นลูกเชื้ออีสานครับ อีสานเลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับ